นี่มีแต่อะไรไม่รู้ โอ้โห ดู เราเราถูกเกณฑ์ทหารมาที่นี่ แต่เขาจะเกณฑ์เรามาทำไมไม่รู้ เราเรารู้สึก โอ้โห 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 ใครยิงอะไรมาวะ เราไม่รู้เลยว่าเราต้องทำยังไงเออเราเป็น เราเป็นทหารหน่วยไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ใคร เออ เออ ยิงเลย ไม่รู้ ใครไม่รู้ ที่เรารู้ แอบก่อนดีกว่า เออ ตายยัง <laughs> ดูสภาพก็น่าจะไม่รอดละ เฮ้ย เรายิงคน ตายไปหนึ่งคนแล้ว โอ้ยโอ้ย ปืนอย่างแรง ผมเดี๋ยวเราเป็นอันนี้ดีกว่า ยา โอเค ผ้าพันแผล รักษาอย่างเดียว เราจะรักเล็งรักษาใครดี เฮ้ยคนนี้แล้วกัน ไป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  โอ้ยโอ้ยไหวไหม รักษาอะรักษาอเล็กเบาอเล็กเบา เฮ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนเรา ตายไปหนึ่งคนแล้วเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเอาเอาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตัวอะไรวะเนี่ย เอา พายุก็แล้วกัน โอ้โหทำไมทำไมสหภาพโซเวียตมันเป็นเออไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมนา นี้วะ ไม่รู้แต่ทำไม <laughs> ไอไอบองบองข้างบนคืออะไร ช่างมัน เออ ไปขุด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 เอาไป เออ เฮ้ยเฮ้ย ใครมันบุกมาวะไอเราเรากำลังไปบุกประเทศรัสเซีย ไปไปไปต่อไปต่อ เฮ้ย บุกประเทศรัสเซียกัน คราวนี้แหละเฮ้ย โอ้โหเพื่อนดูเพื่อนเราดิโศกนาฏกรรม เฮ้ยเราจะเอาแต่ขุดไม่ได้นะ โหลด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 ก่อนโหลดก่อน อืม เขาไปหมดแล้ว เอาไม่ขุดต่อเพื่อน เฮ้ย เอา <laughs> ไปบุกแล้วนะ โอ้เฮ้ยมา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 นี่มานี่ บุกตรงๆอย่างนั้นมันก็มันก็นั่นน่ะดิ ยิงดิวะ เอา <laughs> ไม่ยิงอ่ะ โอเค ดูเหมือนเขาจะตายไปแล้ว อันนั้นอะไรวะน่ะ เออ เออ ใครอีกไม่รู้ เอ้ย อย่าขวาง อืม แตก เพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนไป ไปขุดต่อดิ รออะไรล่ะ เฮ้ย ไป เพื่อนอย่าตายนะ แล้วเรารักนายมาก เรา นาย นายเป็นคนที่เกย์ คนที่ดีมาก เฮ้ย ไอ้ ไอตัวนั้นคือใครวะ เฮ้ย มันมาแล้วนะ เออ แตก โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ทหารมันมาจากด้านหลังแล้วนะเฮ้ย ปุ๊บ โอ้ย แตก แตกหมด โอ้โห โอ้ย โอ้ย ใครมันยิงเพื่อนเราวะ เอ้า อย่าตายนะ เออ โดนหัว แล้วเรารักนายมาก เรา นาย นายเป็นคนที่เกย์ ไป ไปฐานรัสเซียเฉย มาเอาใหม่ นี่อะไรวะเนี่ย ยิงทหารตรงนั้นมาอ่ะ ไม่รู้อะ ที่รู้เราช่วยเพื่อนขุดกันต่อดีกว่า เออตายเมื่อกี้ตายอนาถ ไปขุดเร็วขุดเร็วขุดเร็ว ฮึบ ฮึบไปต่อไปต่อไปต่อ โอเค อันนี้เราอยู่ประเทศอะไรเนี่ยอ๋อประเทศประเทศอินโดนีเซียเหรอมั้ง ไปไปไป แต่ทำไมมันเขียนว่าสหรัฐอเมริกาวะไอไอแบทแมน แต่มันเสียเปรียบเรา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราเสียเปรียบมันนี่หว่าเจ็ดสิบแปดรับรองนั่นน่ะ มันมันฆ่าพลเรือนเราไปอย่างเยอะ โอ้ย เพื่อนไป ไปบุกมันบุกมัน เราจะไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เราจะชนะสงครามนี้ให้ได้ ประเทศเราต้องชนะ เออ โอ้โหเก้าสิบเอ็ดลำลอง ดูข้างบน อุ้ยอุ้ยเกือบตาย กระสุนหมด กระสุนหมด ก็ว่าอยู่ทำไมติยิงไม่ติด โอ้โหโดโยนไปไม่โดนอะไรเลย ไปไปไป อะไรอันนั้นอะไร ไอ้นี่นี่เอง เออ บุกเข้าไปเลยอะโยน โยนด้วยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโยนแทบไม่โดน อุ้ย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  เออ เก็บหมดอะ อุ้ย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  เออ จะตายอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย แกก็ส่งอย่างเยอะ โอ้ย โอ้ชนะเหรอ เฮ้ย เริ่มต้นรอบใหม่โอเค ชนะ ใช่ปะโอ้ โอเค ไปแล้วทุกคน ไว้เจอกันใหม่ สงครามอย่างมัน